ตามดูผู้ใหญ่บ้าน อี พี หก หมู่ สิบสอง ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ลีจากช่อง YouTube ช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่ ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปเดินเที่ยวชม หมู่บ้าน ลันลี่วิว ซึ่งเป็นชุมชนอยู่ในหมู่ที่ สิบสอง ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ปลัดพัชรากรกุลรัตนจินดา ได้มาเยี่ยมชาวบ้านที่หมู่ที่ สิบสอง
ครับก็อาจจะได้ทำอาจจะช้าไปหน่อยนึงครับก็เชิญนะครับเชิญมารับหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะช่วยดูแลสุขภาพเบื้องต้นของทุกท่านจะได้ดูแลกันโดยการนำแมสซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะดูแลสุขภาพของทุกท่านเอาปลัดยกมือเลยด้านซ้ายครับเอาด้านนู้นก่อนเอาปลัดมาด้านนี้เอานู้นนู้นด้านนู้นก่อนขอบคุณมากนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้อาจจะเสียงประชาสัมพันธ์อาจจะหนวกหูไปหน่อยก็ขอกราบประทานอภัยพี่น้องชาวหมู่บ้านและรีวิวด้วยนะครับ นะครับเชิญนะครับใครอยากจะ ได้อยากจะพบปะเจอเจอกับท่านปลัด มีสิ่งใดสะท้อนจะฝากปลัดไปในการพัฒนาก็เชิญนะครับบ้านต่อหนึ่งกล่อง นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับป้องกันได้นะครับหน้ากากอนามัยหรือที่เราเรียกว่าแมส นะครับเราเรียกว่าแมสฉะนั้นก็ เรียนเชิญทุกท่าน คน นะครับมันก็มีมากฉะนั้น วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสมา นำคณะนะครับมาร่วมแจกแมสกัน
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนหมู่บ้านลอลลี่วิวนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์จาก ปลัดพัชรากรนะครับ ปลัดเทศบาลเมืองบางแก้วนะครับ มารับเลยนะครับหนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับวันนี้ปลัดพัฒนะครับ ด้วยความปรารถนาดีแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับทางสุขภาพของแม่พ่อแม่พี่น้องในชุมชนนี้นะครับ หนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับวันนี้ อภินันทนาการจากปลัดพัชรากรนะครับพร้อมทีมงานหมู่บ้านลลี่วิวเรานะครับ นำแมสมานะครับท่านเป็นห่วงเป็นใย สุขภาพนะครับยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้แล้วนะครับ มีทั้งฝุ่นละอองนะครับค่า พี เอ็ม ต่างๆนะครับพร้อมกับโควิดนะครับท่านจึงเล็งเห็นนะครับ และมีความปรารถนาดีและ นำทีมโดย ผู้ใหญ่นพพรฟักสิริเรานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ จะคุ้นเคยกันดีนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่นี้นะครับ มารับแมสเลยนะครับหนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับ
จากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่สองห้านะครับถ้าได้ยินเสียงนี้ก็ ออกมารอรับ หน้ากากอนามัยครับ
ก็ให้พี่น้อง ชุมชนเรารีวิวนะครับ ตระหนักตรงนี้ด้วยนะครับปพัฒนากรนะครับพร้อมและทีมงาน ของผู้ใหญ่พร้อมผู้ใหญ่นครพักสิรินะครับและทีมงาน คณะกรรมการ แล้วก็
ประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของ ปลัดพัชรากรคุณรัตนจินดานะครับปลัดเทศบาลเมืองบางแก้วนะครับมารณรงค์
นะครับ
แจกแมสนะครับหน้ากากอนามัยให้กับ พี่น้องชาวชุมชนลาลิวิว
พัชรากรนะครับ นำแมสนะครับมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ท่านมา ท่านเป็นห่วงเป็นใยมากนะครับปลัดพัฒเป็นห่วงเป็นใยมาก เชิญเลยนะครับเปิดบ้านมารับแมสเลยนะครับหนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับวันนี้ผู้ใหญ่พร้อมนะครับนำทีมมาเป็นห่วงเป็นใยนะครับดูแล ผีนะครับ ครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับเชิญเลยนะครับเปิดบ้านมาเลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับจากปอพัฒน์นะครับปอพัฒน์ ปลัดเทศบาลเมืองบางแก้วนะครับพร้อมทีมงานนะครับมีทั้งท่านอดีตนายกสุพัฒน์สว่างอารมณ์นะครับวันนี้ท่านก็มาร่วมแจกแมสกับเรานะครับ นำทีมมานะครับพาท่านปลัดพัชรากรนะครับ นำแมสมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกหลังคาเรือนนะครับหนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับ
ทักทายท่านหากมีปัญหาสิ่งสิ่งใดที่อยากปรึกษาก็ขอเชิญได้เลยครับ
เชิญมารับแมสได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณป้าไม่เป็นไรครับ เดินเข้าไปได้ไหมป้าจะได้ไม่ต้องลงมาเดี๋ยวเดินเข้าไปได้ไหมครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปครับไม่ต้องลงครับ เดี๋ยวปลัดพัฒน์
ตรงกันข้ามความเป็นผู้หญิงนะครับมีความละเอียดอ่อน มีความเอาใจใส่นะครับเห็นไหมครับ
ครับวันนี้ท่านปลัดพัชรากรเรานะครับเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องในชุมชนแห่งนี้นะครับชุมชนลัลลี่วิวนะครับวันนี้ นำทีมเลยนะครับนำทีมแจกแมสวันนี้นะครับนำทีมโดยท่านผู้ใหญ่นพพรฟักสิริเรานะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลบางแก้วเรานะครับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนแห่งนี้ คุ้นหน้าคุ้นตานะครับแล้วก็เห็นฝีมืออยู่แล้วว่ามีความตั้งใจ ทำงานแก้ปัญหาให้กับประชาชนขนาดไหนนะครับวันนี้ท่านผู้ใหญ่นพพรนำทีมงานนะครับนำทีม
ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่พร้อมนะครับผู้ใหญ่นพพรฟักสิรินะครับที่ได้ประสานงาน รถดูดโคลนของอบจนะครับมาดำเนินการดูดโคลน
เพื่อจะได้มาดูเรื่องสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนี้ด้วยนะครับท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่นี้นะครับเปิดบ้านมาเลยนะครับเรามีแมสนะครับปลัดพัฒน์พร้อมผู้ใหญ่พร้อมนะครับ โดยเฉพาะนะครับผู้ใหญ่พร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนแห่งนี้นะครับเรียนเชิญเลยครับรับแมสนะครับ
เชิญรับแมสครับ
สถานการณ์อย่างนี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่ ขั้นวิกฤตนะครับเชิญรับแมสหน่อยครับพี่เชิญรับแมสหน่อยครับ หลังไหนที่ยังไม่ได้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านปลัดพัชรากรนะครับวันนี้นำแมสมาแจกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในหมู่บ้านลัลลี่วิวเรานะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ทางด้านสุขภาพนะครับเรียนเชิญเลยนะครับได้รับยังครับเชิญเลยครับรับแมสครับ
ครับด้วยงบประมาณส่วนตัวนะครับ
วันนี้ปลัดพัฒน์เอาแมสมาแจกครับเรียนเชิญเลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่พร้อมนพรฟักสิรินะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ
ได้เลยครับวันนี้ปลัดพัชรากรเอาแมสมาแจกฟรีครับ เรียนเชิญเลยนะครับท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่นี้นะครับปลัดพัชรากรนะครับนำแมสมาแจกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับทุกหลังคาเรือน เรียนเชิญเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพัชรากรปลัดเทศบาลเมืองบางแก้วเรานะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับผู้นำท้องถิ่นนะครับ นำทีมโดยผู้ใหญ่พร้อมนะครับผู้ใหญ่นพรปักศิริพร้อมกับผู้ช่วยเปียบนะครับ อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ นำแมสมาแจกนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านละลี่เรานะครับ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะครับเปิดบ้านมาเลยนะครับ เปิดบ้านเลยนะครับมารับแมสกันนะครับหนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับ ปลัดพัฒนะครับปลัดพัชรา